หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในม.กรุงเทพ ยูนิเวอร์ซิตี้ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่น คนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูกพรีเซนต์ให้เป็นดาวมหาลัยค่ะ เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวมฤตยูสุดๆเลยค่ะ <laughs> กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ โอ๊ย มันแสงนะคะ มันเห็นหนังหน้าหนังมันเต็มที่นะคะ วันนี้ใส่เสื้อสีขาว ชุดนักเรียนคนดีนะคะ อือฮึ เลิศค่ะ <laughs> คืออยู่บ่คะ คือนักศึกอยู่บ่คะ อันนี้ไม่ใช่นักศึกษาค่ะ สึกหรอค่ะ <laughs> รองเท้า ใส่ถุงเท้าดูสิคะ วันนี้เราจะซื้อชุดนักเรียนไปเปย์ผู้บ่าวนักเรียนม.7 ค่ะ ไม่บอกนะคะว่าเป็นใคร โอ๊ย มืดเด้ อ่างทางใจ อ่ะ หมุนมาทางนี้ค่ะ จังบ่มืดปานใด ห้องก็หกๆแล้วค่ะ ก็ย่าได้ห้องคนโสดเนาะ ก็ห้องคนโสดแล้วเนาะ เอาอยู่ห้องแสงนี่แหละ ห้องนางทางใจนะคะ วันนี้ซื้อชุดนักเรียน เอาต่ำลงอีกหน่อยค่ะ มันก็ไม่ได้เก็บหรอกค่ะ อย่างนี้แหละ ชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนชายค่ะ หนึ่งชุดนะคะ แล้วก็เข็มขัดหนึ่งอันนะคะ เห็นห่อเข็มขัดรู้สึกว่ามันจะดำนะคะ วันนี้เราจะซื้อชุดนักเรียนไปให้ผู้บ่าวค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ก็เลยแบบซื้อแค่ชุดนักเรียนชุดหนึ่งก่อนนะคะ เผื่อขาดเหลืออะไรก็ค่อยเอาอีกทีนะคะ วันนี้เจลิซี่จัดให้ <laughs> แต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะคะ เดี๋ยวจะติดตามไปเบิ่งผู้บ่าวนำกันนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้เราจะเอาชุดนักเรียนไปให้ผู้บ่าว ม.5 ม.6 ม.7 อันนี้นะคะ ไม่ใช่นักเรียนประถม ไม่ใช่นักเรียนมัธยม แต่เป็นนักเรียนพอเอาไปถมเลย <laughs> ว่าไปนะพี่น้อง สวยป่านนี้ผู้ใดสิกล้าเอาไปถมเนาะ เสียดายแย่เลยดูสิ ยังไม่ได้โดนใช้งานเลยนะเนี่ย เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันนะคะพี่น้องค่ะว่าผู้บ่าวม.6 ม.7 ของนางเป็นใครค่ะ นะคะ
ได้แล้วบัดนี้ เออ ป้าที่คือมางามแท้บัดนี้จีน่า เจซีแล้วสิไปสิได้มื้อนี้
เข้าโรงเรียนไง
เออ
เหรอ อะไร
มีแต่ผู้เข้าห้องอบนะ
อะไรเนี่ย เข้าเตาอบอีกแล้ว พี่น้อง มาดาม โอ้ย มาดามมากินนะ
ไปย่าง ผู้ย่างนะ <laughs> เจซี
มันมืดไหมอ่ะ
บ่ได้มืด
คุณก็ต้องมาทางนี้สิคะ จะได้เห็นสวยๆ สาวนักเรียนตำตอนี่ คือกลุ่มกศ
คือบ่เห็นกันเกิบส่วนย่องวะ
เอ้า คุณก็ถ่ายให้มันเห็นสิคะ ป๊าด ทุกน้องคนจัด ฟรีกับพ่อฟรี ทุจ้าแล้ว
ทุจ้าได้
มาทุจ้าค่ะ นี่สิไปเปย์ผู้ชายค่ะ สุดนักเรียนสิไปเปย์ผู้ชาย
วันนี้แต่งชุดสวย
ทุจ้า ทุจ้า
ไอ้เลยจีน่า
จ้า นี่นี่มาค่ะ ใส่ชุดคือกันเลยนี่
ไอ้เอ้ย
ใส่ชุดคือกันเลย
น่ะ น่ะ น่ะ
แต่งละเฮ็ดดู
ไอ้เฮ็ดดู เฮ็ดดู
กันเลยอ่ะ
จีน่าก็เฮ็ดดู
เบิ่งเกิบ
เออ สนใจเกิบ <laughs> เอาเต้นในจักบาท อาจารย์ยั่วๆ <laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ๊ย บ่แม่นอำมาลาเด้อ สิมาคันหน้าครึ่งนึงคิงนิ่ง ไปไหม ไปโรงเรียนไหม เธอจะไปโรงเรียนไหม ฮะ ไปไหม ไปโรงเรียน
จะไปเข้าโรงเรียนกับบ้าน
สาวกับโรงเรียน มื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่ บ่แม่นของเจ้าลูก อันนี้นั่น เจ้สีสิไปเปย์ผู้ชาย บ่าวนักเรียน เลี้ยงไว้ให้ได้สั่น พอดีจบแล้วก็พอกินได้แล้วกินบาดนี้
เออ
เลี้ยงมันใหญ่ซะก่อน ให้มันจบซะก่อน
เอาไปไป มื้อนี้ มื้อนี้สวย
สุดลอย สุดลอยมาพี่ลอย เพิ่นอยากได้เกิบปะจ๊ะ มันเข้ากันอยู่บ่สู <laughs> ถุงเท้า
ค่ะ คือเป็นแป้ว
เป็นผี อันนี้น่ะผี อันนี้น่ะผี
เออ มีแต่ผู้เป็นผี
ไป
ไปญี่ปุ่นเลย
ใช้กุญแจน่ะคือบ่มี
ไม่ใช่
เอาหลานก็ได้
ไปโรงเรียน ไป
ขึ้น ขึ้น กีฬาก็ขึ้น โอ้ย
นนท์สบายดีปะลุงนนท์นนท์เอ้ย สบายดีปะลุงลูก เร็วๆ
ยืนให้กันด้วยใส่กระโปรง
โอ้ย
โปรงด้วยกัน
มา มา ยืนให้กัน
สบายดีป่าลุง
นั่นนี่
กินยังละกุ้งแต่เมื่อวานนี่ยังกินบ่แล้วอยู่
ยังบ่หมดอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปไปไป ไปหาผู้บ่าวซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
เออ ไปไป
จักมันหวงรถเลย มันบ่หาขี่ซ้ำ หนึ่ง สอง สาม อยู่ไสเนาะผู้บ่าวฉัน มานั่งเฮ็ดหยังอยู่หั่น คือบ่แต่งโตไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนบ่ฮะ มาอยู่นี่นี่เอง ตามหาเกือบตาย มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ล่ะที่รัก
บ่มีเสื้อไปโรงเรียนเลย
เอา คือว่านั่นนั่น
บ่มีเงินซื้อ
แต่ละตนเนาะ บ่เป็นหยังดอก เขาเตรียมมาให้แล้ว เนี่ย ไปเปลี่ยนแล้วเขาจะได้ไปโรงเรียนกันนะ เขาหูใจคนนะ ส่งก็มี
มีครบชุดเลย
สายแอวก็มี หัวว่าจะเอา ยังขาดแต่เกิบบ้านนี่
ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ซื้อมาให้เด้อ
เป็นหยังคนฮักกันก็จังซี่แหละ
น้องบอยยิ้มออก ไปโรงเรียนคือหมู่
ไปเปลี่ยนเบิ่งซะก่อนดูพอดีบ่ แล้วเพิ่นสิบ่ให้ของขวัญเขาบ่
เออ เป็นตาแพงขนาดซื้อให้อีก
เอาไปเปลี่ยน ไปลองเบิ่งดูมันพอดีบ่ พี่สิไปเปลี่ยนอยู่เฮือนก็ได้ สวย พร้อมเปย์
โอ้ย ยิ้มได้เลยลูกชายข่อย
อ่ะ ตั้งกล้องค่ะคุณเท้าค่ะ หล่อเลยอ่ะ ดูสิ พอดีเป๊ะเลย
พอดี
ไปโรงเรียนกันป้า มานั่งอยู่พี่สะก่อน นั่งนี่นี่ละ ไป ส่งสิเปื้อน ส่งสิเปื้อน อันนั้นคือคิ้วเลยถมว่ะเอามา ใส่ชุดนักเรียนเข้าไปแล้วรอเราเอาการเด้นี่ผู้บ่าวฉันน่ะ สวัสดีนะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
จ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะจ๊ะ พี่วาจากศรีสะเกษนะคะ
นะคะ
นะคะ เนี่ย
ขอบคุณแม่
ขอบคุณเด้อที่มีเมตตาให้น้องบอยได้ใส่ชุดนักเรียนใหม่ไปโรงเรียนนำหมู่
ไม่อายเพื่อนแล้วใช่ไหม
แม่น
คนบักหล่อๆ เนาะ มันจะมาให้ใส่ชุดเก่า เห็นบ่ใส่
มื้อเช้านี่นางไง
แต่ยังขาดแต่รองเท้านะ ขาดรองเท้า เสื้อเข็มขัดพอดีเป๊ะนะคะ <laughs> จังใดก็ขอบคุณพี่ว่าหลายๆ เด้อที่คอยสนับสนุนน้องบอยนะคะ
เสียกระเป๋า
ขอบคุณหลายๆ เสียเงินให้หลานบ่ เอา
มีอยู่ 10 บาทเนี่ย เอาบ่
โอ้ย แม่ใหญ่นะก็ได้ อ๋อ ไอ้นั่นก็นักเรียนเหรอ
อ้าว
ฉันลืมดู
เธอว่าอะไร
เอาเป็นว่าพี่เพิ่นโอนมา 600 บาทนะคะ ซื้อชุดไปนี่ 450 บาทเนาะ แล้วก็ใส่เลย แต่เหลือ 150 บาทนะคะ แล้วก็จะให้น้องบอยนะคะ เจ๊สีไม่ได้เอานะคะ เจ๊สีจะไม่ได้เอา เอาไว้ให้น้องบอยไว้ไปซื้อรองเท้านะคะ
น้องบิ๊กอีกทีนี้
น้องบิ๊กเนี่ยยังมีชุดเก่าอยู่เนาะ ก็
ขึ้นตองยอง
คืออันนี้ก็คือพอได้เปลี่ยน เพราะว่ามีเสื้อเก่ากับตัวนึง
เสื้อเก่าตัวนึง
อือหือ บ่ เพราะว่าชุดนักเรียนเพิ่นบ่ได้มีหลายชุดนะคะ อันนี้เงินที่เหลือนะคะ ไว้ให้น้องบอย ไว้ซื้อรองเท้า
ใส่
เดี๋ยวค่อยเอาเพิ่มก็แล้วกันนะคะ <laughs> จะได้ก็ขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆ นะคะ ที่คอยสนับสนุนน้องบอยนะคะ สนับสนุนน้องบอยนะ บ่เสียใจนะคะ น้องบอยเป็นเด็กดีค่ะ น้องบอยขยันทำการบ้านช่วยแม่ช่วยพ่อ ดูแลยายด้วยนะคะ ดูแลดีกว่านางเฒ่าอีกค่ะ จะสนับสนุนนางเฒ่า สนับสนุนน้องบอยดีที่สุดค่ะ เพราะว่าน้องบอยเป็นอนาคตของชาติเนาะ เพื่อการฮ่ำการเฮียน อันนั้นน่ะอิหยังคะ เลาะ เออ มันก็มีปัจจัยอยู่เนาะ อันนั้นปัจจัยอะไรคะ
อ้าว แต่ก่อน 300 แต่ออก
มีการติดอีก
ยายเอาไปซื้อเหล้ากิน
อะไร ยายกบติดเหล้าเหรอ
เมื่อวานกูได้ไปซื้อเหล้าให้
อันนั้นเราบอกแล้วยังว่าเงินใคร
ของพี่จันนะคะ พี่จัน
อันพี่จันเท่าไหร่
พี่จันโอนมาให้ 600
อือฮึ
ให้ไป 300 ก่อน
เออ ถ้าอย่างนั้นน้องบอยก็เอาไปซื้อรองเท้านะคะ
นะคะ ขอบคุณพี่จันนะคะ
จ้า จะได้ก็ขอบคุณอ้ายเอื้อยเบิด
ตอนแรกว่าจะให้
ทุกคนนั่นแหละ
ยายกบหิวเหล้าก็เลยไปซื้อเหล้าให้ยายกบ
ป๊าด ยายกบคือก้าวหน้าแต่สู้บ่ได้สิบ่ได้ไปอันตีกันกับพ่อใหญ่ซอบนยังบ่คะ
<laughs>
ปวด เกิดอาการปวดขึ้นกระทันหันเมื่อวาน
น้องบอยไม่อายเพื่อนแล้วค่ะ น้องได้ชุดนักเรียนชุดใหม่โก้เลยค่ะ บาดนี้ ขับรถไปโรงเรียนค่อยด้วยนะคะ ระมัดระวังด้วย หนทางบ้านเฮาไม่คือหนทางบ้านเพิ่นนะ
ห้ามขับเร็วนะ
อย่าพาผู้สาวซิ่งหลายเนี่ย
เดี๋ยวจะลง
สาวกระโปรงเหี่ยนเนี่ย
แรงแง่งนะคะ
จังใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ แม่นพี่น้องจ้ะ ที่มีน้ำใจกับลูกป้าบัว
ขอบคุณมากๆ
ที่มีน้ำใจกับน้องบอย ป้าบัวก็ถึงข้าวแย่อีหลี ปีนี้แย่อีหลี
บ่ว่าเลยเอื้อยเอ้ย คันได้เจ็บได้ป่วยลงไปเลย มีหยังกันสวัสดิ์
ยังก็คนใจแต่ผู้เดียว
ดีแต่ว่าน้องบอยก็เว้าฟังความแม่ว่าให้ใส่ชุดเก่ากับใส่พี่น้องใส่
ขายไปจนเบิด
ใส่ก็แล้วหนาง้อยอยู่
โอ้ยง่ายนะ ฉันคือทะรุ่นฉันแฮงแต่ว่าสิไห้วะคะ บ่มีเงินจะไปโรงเรียนแล้วก็ไห้หมู่ไปโรงเรียนหมู่ว่า มื้อนี้ก็ยังไปร่วมทันเด้อว่าซั่น เกี่ยวข้าวก้มหน้าไห้แล้ว โอ้ย อยากไปโรงเรียนก็สิได้บ่มีเงินซื้อชุด พ่อแม่ก็เสียเบิด บ่มีเงินซื้อค่ะ คือว่ามันถึงคราวมันบ่มี มันก็บ่มีอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อเช้านี่นะ
อันนี้ยอมรับเลย
มื้อเช้านี่เมือรวม บ่มี ใส่เสื้อเก่า แต่ว่ากางเกงเก่าน่ะใส่บ่ได้ เพราะว่าลดลงหั้นเด้ หัวเข่ามันขาดที่ข้อยเว้าให้ฟังเด้ แล้วก็ใส่กางเกงน้องบิ๊กน้องบอยนะมื้อเช้านี่
ขาเขินตึงยังอยู่ เห็นอยู่ ขาอยู่พี่ มันเขินคืออยู่จังหวะพาดเด็กแนว
ยังว่าโชคดีที่ได้ยิ้มออกแล้วบาดนี้
ไม่ง่ายแล้วค่ะ อย่างไรก็ขอบคุณพี่วาอีกครั้งเด้อจ้า ขอบคุณที่คอยสนับสนุนน้องบอย ให้มีชุดนักเรียนใหม่ไปโรงเรียน
รุ่งเรืองเด้อ
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง
บอกแล้วไม่ต้องหงอย เดี๋ยวกูจะพาไปขอไอคิวอีก
อ๋อ พี่คิว น้องบอยยังไม่ได้รองเท้าเลย
ไอคิวเอ๋ย น้องบอยยังไม่ได้รองเท้าเลย
ยังไงก็ขอบคุณนั่นแหละ อ้ายเอื้อยเบิดสุขุสุคนที่คอยสนับสนุนพวกเฮาเนาะค่ะ คันบ่มี FC เฮาก็บ่มีมื้อนี้นะคะ เฮาก็อยู่ได้ย้อน FC นั่นแหละ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ ไปแล้วค่ะ เราจะเป็นเด็กดี เราจะตั้งใจเรียน
สู้ๆ น้องบอยสู้ๆ
ศรีก็จะตั้งใจสึกค่ะ สึกเหรอ อีนั้นเนี่ยจะตั้งใจสึกเหมือนกันค่ะ ชวนหลวงพี่สึกค่ะ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้า
ขอบคุณอีกครั้งด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ ไปคือ